คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ถูกหยิบขึ้นมาเป็นวาระแห่งชาตินะคะแต่จนถึงทุกวันนี้ภาคประชาชนส่วนหนึ่งก็ยังมองว่าการแก้ปัญหาของรัฐบาลไม่ค่อยเห็นผลนะคะหนึ่งในปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องงบประมาณค่ะ
ผมก็ยังนึกไม่ออกว่าเราควรจะใช้เงินอะไรทำอะไรบ้าง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนเนี่ยผลิตกันขึ้นมาทั้งนั้นนะครับ การที่จะใช้เงินมันไม่เหมือนโควิด โควิดเนี่ยใช้ในการซื้อหน้ากาก ใช้ในการรักษาโรค ใช้ในการควอรันทีนนะครับ
ที่ผ่านมาเรามักจะได้ยินเสียงว่างบประมาณแก้ปัญหามีน้อยกว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะมาดูผลกระทบกันค่ะล่าสุดมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ใช้ค่าฝุ่นพิษ พี เอ็ม สิบ นะคะเป็นข้อมูลในการคำนวณผู้วิจัยระบุว่าเป็นตัวแทนของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดีในระดับหนึ่งเนื่องจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นส่วนหนึ่งของ พี เอ็ม สิบ นะคะทั้งนี้ในงานวิจัยก็บอกว่าหากสมมุติให้ทุกครัวเรือนได้รับผลกระทบจากฝุ่นพิษนะคะต้นทุนทางสังคมที่เกิดขึ้นจากฝุ่นพิษฝุ่นพิษ พี เอ็ม สิบ นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะอยู่ที่ สองล้านสองแสนหกหมื่น ล้านบาทนะคะนั่นเท่ากับร้อยละ สิบสามจุดสามเจ็ด ของ จี ดี พี ค่ะตัวเลขที่ว่านี้ถือเป็นสถิติสูงสุดใหม่นะคะเพราะว่าเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ หกสิบ นะคะคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อยู่ที่ สอง ล้านล้านบาทส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าล้านบาทนั่นเองค่ะ ตามลำดับนะคะอย่างที่ตัวเลขได้บอกไปสาเหตุหลักก็มาจากค่าฝุ่นที่ปรับตัวสูงขึ้นในหลายพื้นที่ค่ะ จังหวัดไหนบ้างที่มีต้นทุนทางสังคมจากฝุ่นพิษในระดับที่สูงขึ้นนะคะกรุงเทพแน่นอนค่ะยังครองแชมป์อันดับที่หนึ่งอยู่นะคะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ ในขณะที่อันดับสองนี่ก็ห่างกันมาค่อนข้างเยอะนะคะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทอันดับสามค่ะนครราชสีมาอันดับสี่นนทบุรีและอันดับห้าสระบุรีค่ะ ขณะที่งบประมาณในการแก้ปัญหานะคะผู้วิจัยก็บอกว่างบประมาณประจำสำหรับแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในภาพรวมนะคะก็มีน้อยมากหรือว่าไม่ถึงร้อยละหนึ่งค่ะและส่วนตัวก็คิดว่าเม็ดเงินส่วนใหญ่ที่ใช้สู้ฝุ่นเป็นงบประมาณชั่วคราวที่จะสรรจากส่วนกลางซึ่งมีความไม่แน่นอนสูงมากนะคะทั้งนี้การใช้งบประมาณจะมากหรือว่าน้อยภาครัฐต้องดูเนื้องานเป็นหลักแล้วไปแก้ที่ต้นเหตุค่ะ
เราใช้งบประมาณมากหรือน้อยไม่สำคัญนะ สำคัญอยู่ที่หนึ่งเรามีเป้าหมายคืออะไรเช่นเราต้องการให้ปัญหาฝุ่นเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วไหม
ค่ะ
ถ้าต้องการลดลงอย่างรวดเร็วงบประมาณเราก็ต้องใช้เยอะถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าโอ้ค่อยๆทำแผนสิบปีเราค่อยๆค่อยๆใช้เงินเพราะผมว่าอันที่หนึ่งเลยคือต้องต้องเคลียร์เป้าหมายของรัฐบาลก่อน ว่าเรามีแผนจะลดฝุ่นเนี่ยเร็วช้าขนาดไหน ถ้าสังเกตเห็นจากในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยจะพบเลยครับว่าการแก้ปัญหาฝุ่นล่าช้า คือ มันทำไปแบบเรื่อยๆหวานเย็นนะฮะ
นายเดชรัตน์สุขกำเนิดอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะเคยตั้งข้อสังเกตว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดสรรงบประมาณด้านสิ่งแวดล้อมเพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทเท่านั้นนะคะหรือว่าเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ของงบประมาณ สามจุดสอง ล้านล้านบาทพูดให้เข้าใจได้ง่ายๆก็คือว่าถ้าเทียบกับเงิน หนึ่งพัน บาทจะถูกนำไปใช้จัดการสิ่งแวดล้อม สี่ บาทนะคะส่วนทางกับสหภาพยุโรปที่มีสัดส่วนงบประมาณด้านสิ่งแวดล้อมร้อยละ หนึ่งจุดหก และจีนค่ะสูงถึงร้อยละ สองจุดห้าสอง ค่ะ แตกต่างจากผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยนะคะซึ่งเป็นอดีตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะมองว่างบประมาณที่จัดสรรด้านสิ่งแวดล้อมไม่ได้น้อยจนเกินไปและกระจายในหน่วยงานต่างๆนะคะแต่สิ่งสำคัญต้องใช้งบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพค่ะ
ซึ่งบางอย่างนะฮะได้ผลน้อยแต่เราก็ยังทำอยู่อย่างกรณีของพ่นน้ำอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็ก็เป็นผลทางจิตใจนะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นงบ ส่วนใหญ่ที่ นะฮะเอาเครื่องซื้อเครื่องพ่นน้ำแล้วไปพ่นในอากาศนะฮะซึ่งได้ผลได้ผลน้อย นะฮะเพราะฉะนั้นคือการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศต้องกลับไปที่ต้นตอ นะอย่างเขตกรุงเทพนะฮะปัญหารถติด ปัญหารถดีเซลนะครับเราเราจะแก้ไขปัญหาได้ยังไง
ด้านนายประจักษ์บุญยางผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะคะก็บอกว่าสตง.ตรวจสอบการใช้งบประมาณเพื่อแก้ปัญหาหมอกควันและไฟป่าขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะซึ่งกระจายไปยังเครือข่ายต่างๆกว่า หนึ่งพันหกร้อย แห่งใน เก้า จังหวัดภาคเหนือนะคะช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นเงินก็เกือบร้อยล้านบาทค่ะก็พบว่าหน่วยงานและเครือข่ายขาดการประสานงานเพื่อติดตามการใช้งบประมาณว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่จึงทำให้ขาดข้อมูลสนับสนุนในการติดตามประเมินผลของมาตรการค่ะ